สวัสดีครับ พบกับผมนะครับครูสุวัฒน์นะครับ <laughs> วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง การขายลอตเตอรี่ จำได้ไหม เขากำลังจะมีการลงทะเบียนอยู่นะครับของการเป็นผู้ค้า ผู้ซื้อสลากนะครับ ตอนนี้ มองดูว่ามีคนเยอะเลยที่อยากที่จะ เป็นผู้ค้านะครับเป็นผู้ค้าก็คือมีโอกาสในการสั่งซื้อนะครับมีโอกาสในการสั่งซื้อเพื่อ เอามาขายได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้ไม่ใช่ สอนภาษาอังกฤษครับแต่วันนี้มาคุยเรื่อง เอ่อการ ลงทะเบียน เพิ่ม คนขายลอตเตอรี่อีกแสนรายนะครับ ตอนนี้ ทุกๆคนที่สนใจข่าวนี้ก็กำลังรอที่จะ เป็นผู้ ขายนะครับรอการลงทะเบียนอยู่นะครับเพราะหลายคน หลายคนที่ลงทะเบียนไม่ได้แล้วนะประมาณประมาณแสน หกหมื่นคนเนี่ยนะครับแล้วก็มีที่ จะไปต้องไปรับที่ กองคลังหรือว่า <coughs> หรือว่าศาลากลางเนี่ย ก็อีกประมาณ สามหมื่นกว่าคนตอนนี้ก็กำลังมีการ อะไรอ่ะ เรียกเข้ามาเพิ่มใช่ไหมครับหรือว่ามีไปมีการไปลงทะเบียนที่ศาลากลาง ว่าใครจะมีสิทธิ์รับเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับก็ ในส่วนนั้นก็กำลังทำอยู่นะครับในจังหวัดต่างๆจากการดูข่าวนะครับก็จะเห็นอยู่ว่ามี มีบางที่ลงทะเบียนไว้ร้อยคนห้าสิบคนอะไรเงี้ยนะบางจังหวัดนะครับ แต่การลงทะเบียนออนไลน์ลงทะเบียน เพื่อ คนขายเพิ่มเนี่ยจะมีการลงทะเบียนจากข่าวทั้งหมดเนี่ย นะครับจะมีการลงทะเบียนเพิ่มแสนคนนะครับซึ่งวันนี้วันนี้วันที่สิบ วันนี้วันที่สิบหกนะครับสิบหกธันวาคมนะครับจากข่าวนะน่าวันนี้น่าจะมีข่าวนะครับหลัง ในช่วงที่มีการ ออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้นะครับลอง เดี๋ยวเรามาลองติดตามไปด้วยกันนะครับแต่เรามาดูก่อนว่า เปิดแสนเปิดเพิ่มแสนคนนะจุดประสงค์จริงๆแล้วก็คือต้องการให้มีคน คนขายเพิ่มขึ้นอีกแสนคนนั่นเองนะครับเพื่อแก้ปัญหาหวยแพงนะครับหวยแพงเนี่ยทางกองสลากเขาก็พยายามที่จะแก้นะครับโดยการพิมพ์นะครับโดยการพิมพ์โดยการเรียงเล่มใหม่นะครับ ซึ่งแต่ก่อน ที่ผ่านมาเนี่ยจะมีการ พิมพ์ ให้คนที่จองสลากออนไลน์ได้เนี่ยออกกอง กอง จองสลากได้ห้าเล่มเนี่ยนะครับที่มาในกล่องจะมี หลักการพิมพ์คือสอง สอง หนึ่งนะครับก็แปลว่ามี ลอตเตอรี่ที่เหมือนกันเนี่ยสองคู่นะครับสอง สอง หนึ่งเนี่ยสอง สองเนี่ยเป็นสองเล่มเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ สอง สองก็จะมีอย่างเงี้ยสองคู่แล้วก็หนึ่งก็คือเป็นเป็นหวยเดี่ยวไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะมีการรวมนะครับมีการรวมเป็นสิบ ยี่สิบใบ นะครับ ตอนนี้ก็เลยเนี่ย งวดวันนี้ผลที่จะออกวันนี้นะครับผลที่จะออกวันที่สิบหกธันวาเนี่ยที่กำลังจะมีการออกในตอนช่วงบ่ายวันนี้เป็นการจัดเล่มใหม่นะครับจัดเล่มใหม่ในการพิมพ์ก็คือเป็นสอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับก็คือมีหวยชุดสองใบเนี่ยอยู่อยู่แค่สองเล่มนะครับนอกนั้นเป็นหวยเป็นลอตเตอรี่ที่ ไม่เหมือนกันนะครับอีกสามเล่มนะครับซึ่ง น่าจะนะครับทางกองสลากบอกว่าน่าจะทำให้มีการ รวมเล่มกันยากขึ้นนะครับลองลองดูกันแล้วกันว่าผมผลตอนบ่ายเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เขาบอกว่าผู้อำนวยการสำนักงานสลากเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการนะครับมีเห็นชอบแก้ไขปัญหาเกินราคาสองแนวทางนะครับแนวทางแรกจะเปิดให้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ซื้อจองเพิ่มอีก หนึ่งแสน คนนะครับเพื่อช่วยคนตกงานเนี่ยนะครับนี่เป็นการช่วยคนตกงานอีกแสนคนด้วยนะครับ คนสนใจที่จะทำอาชีพนี้หรือผู้ค้าเดิมที่ขายอยู่แล้วแต่ไม่ได้รับสิทธิ์จองก็ มาลงซะนะครับก็จะได้ ซื้อได้โดยตรงจากกองสลากเป็น ใบละตกประมาณเจ็ดสิบบาทสี่สิบตังค์นะครับแล้วไปขายแปดสิบ นะครับ ขั้นตอนนะครับเขาบอกส่วนขั้นตอนจากนี้สำนักงานจะกำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขผู้มีสิทธิ์ขึ้นทะเบียนและเสนอให้คณะกรรมการเห็นชอบอีกครั้ง ในเดือนพฤศจิกายนนะครับนี่ข่าวนี่ข่าวเก่าตั้งก่อนพฤศจิกายนนะครับโดยคาดว่าจะเปิดขึ้นลงทะเบียนใหม่ในในสิ้นปีนะครับในสิ้นปีซึ่งซึ่งข่าวมาก็คือข่าว ว่าประมาณเนี่ยฮะช่วงนี้สิ้นปีนะครับวันนี้น่าจะรู้ผลบ้างนะครับแต่ยังระบุไม่ได้ว่าจะพิมพ์เพิ่มจากงวดรับร้อยล้านใบหรือไม่นะครับคือการพิมพ์ปัจจุบันนี้ก็พิมพ์อยู่ที่ร้อยล้านใบอยู่แล้วนะครับร้อยล้านใบ โดยในทางคาดว่าจะช่วยบรรเทาการ การขายแพงของสลากได้นะครับและการว่างงานช่วงโควิดจะเอาสองอย่างมานะครับ ก็บอกว่าทำให้ผู้ค้าสลากตัวจริงเข้ามาอยู่ในระบบสามารถซื้อลอตเตอรี่ในราคาต้นทุนโดยไม่ต้องพึ่งพา การซื้อ การซื้อสลากที่ถูกเก็งกำไรจากพ่อค้าคนกลางได้นะครับ นะครับปัจจุบันมีผู้ค้ามีผู้ขึ้นทะเบียนไว้นะครับ กับกองสลากแล้วนะ หนึ่งจุดหก หนึ่งแสนหกหมื่น คนนะครับแต่ผู้ขายอยู่ใน ส่วนที่ยังไม่ได้อยู่ในระบบก็คือคนที่ไม่ได้เข้าสู่การขึ้นทะเบียนได้นะครับอีกกลุ่มใหญ่แล้วนะครับก็ขอให้มีการเปิดขึ้นเพิ่มนะครับ จึงจะจะมีการวางหลักเกณฑ์การสมัครนะครับ จะมีวางหลักเกณฑ์การสมัคร นะครับซึ่งข่าวซึ่งข่าวช่วงหลักเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยยังไม่ออกมาซึ่งน่าจะเป็นวันนี้นะครับ พร้อมตั้งคณะกรรมการระดับจังหวัด คัดช่วยคัดเลือกทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคระดับจังหวัดเนี่ยก็มีการมีมีที่ไปรับที่จังหวัดอยู่แล้วด้วยนะครับเขาก็กลุ่มนั้นเขาก็จะมีการพยายามที่จะคัดคนที่ ขายจริงๆซึ่งความจริงแล้วหลายๆจังหวัดก็บอกว่ามีคนขนคนไปนะครับเพื่อที่ให้ตัวเองนั้นมีโอกาสได้นั่นเองนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีการ อะไรล่ะมีการยืนยันกันเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็จะเป็นการ ก็ไม่สามารถที่จะไป อะไรล่ะบอกว่าแกไม่ใช่ฉันใช่อะไรเงี้ยมันก็ลำบากนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีการขนคนไปเพื่อ จับฉลากให้ได้นั่นเองนะครับนั่นคือจุดบอดนะครับ มีการปรับสูตรการพิมพ์ใหม่นะครับ ที่บอกแล้วเมื่อกี้นะครับเลขซ้ำแค่สองชุดเดี่ยวสามเล่มนะครับบอกว่าทั้งนี้แนวทางที่จะ ทำให้เกิดการรวมชุดยากขึ้นนะครับซึ่งแต่เดิมไม่เกินห้าใบนะครับแต่ถ้าหากจะรวม ก็จะเกิดขึ้นน้อยมากแล้วลองดูกันแล้วกันนะครับงวดนี้จะมีการ หวยชุดห้าใบอีกหรือเปล่านะแต่สองใบนะมันปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ห้าใบสิบใบยี่สิบใบเนี่ย ผมว่าน่าจะยังเขาต้องพยายามสุดขีดนะครับจะมากไงก็แล้วแต่ปรากฏว่ามีข่าว มีข่าวในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะเขาบอกว่ายิ่ง ยิ่งรวมชุดยากหวยยิ่งขายแพงใหญ่เลย <laughs> ก็หาเรื่องจะขายแพงอยู่แล้วมั้งครับ <laughs> ส่วนจะมีการ พิมพ์เกินร้อยล้านใบหรือไม่ก็ดูพิจารณาก่อนนะครับแต่ว่าความสามารถสูงสุดในการพิมพ์ปัจจุบันก็คือสองร้อยล้านใบนะครับ ต้องดูว่ามีผู้ขึ้นทะเบียนจำนวนเท่าไหร่และผลจากมาตรการแก้ปัญหาลอตเตอรี่รวมชุดเนี่ย เป็นยังไงนะครับมี ประกอบไปด้วยถ้าถ้าผลออกมาคนสนใจไปขายต่อน้อยลงนายทุนก็ไม่กล้ารับซื้อนะครับ จนอาจไม่ต้อง พิมพ์แบบเต็มเพดานก็ได้นะครับแต่ความจริงแล้ว มีความคิดว่าถ้าเกิดว่ามีการพิมพ์แบบสุ่ม สุ่มจริงๆนะครับสุ่มให้ครบจำนวนที่พิมพ์เลยเนี่ยไม่ได้สุ่มแค่ร้อยล้านเอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่สุ่มแค่ล้านล้านชุดแล้วก็หยุดนะครับแล้วก็ในล้านชุดในล้านชุด ในหนึ่งล้านชุดเนี่ยนะครับซึ่งความจริงแล้วจะพิมพ์ทั้งหมดร้อยล้านชุดใช่ไหมครับก็ร้อยล้านแบบ พิมพ์ซ้ำไปเป็นร้อยล้านเนี่ย มันก็จะมีซ้ำกัน ร้อยเอ่อร้อยชุดถูกไหมครับ <laughs> นี่คือจุดบอดของการสั่งพิมพ์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเรารู้ว่าเป็นร้อยล้านอ่าร้อยล้านใบนะครับร้อยล้านใบ ร้อยชุดแล้วแล้วก็แต่เราสุ่มทั้งร้อยชุด ชุดละร้อยเอ่อชุดละล้านใบแล้วเราก็ก็ไม่มีโอกาสที่จะซ้ำกันแน่นอนนะครับ หวังว่า จะมาคุยเรื่องนี้ให้ <laughs> ให้อะไรล่ะให้ฟังนะครับว่า ความจริงแล้วถ้าเกิดจะแก้จริงๆนะที่จะไม่ให้มีการรวมชุดกันเนี่ยไม่ใช่เรื่อง ลำบากลำบนอะไรนะครับอยู่ที่การสั่งพิมพ์เท่านั้นเองนะครับถ้ายิ่งสั่งพิมพ์เพื่อให้ มีการสุ่มแบบสุ่มตลอดไม่ใช่สุ่มไปหยุดแค่ ร้อยล้านอ่าร้อย ที่ล้านใบนะครับในล้านล้านใบนะครับชุดหนึ่งมันจะมีล้านใบถูกไหมครับ นะครับเพราะว่ารางวัลมันเป็นเลขหกตัวนะครับเพราะฉะนั้นนะมันจะต้องมีตั้งแต่หนึ่งจนถึงล้านนะครับหนึ่งถึงล้านก็คือศูนย์ศูนย์ถึงศูนย์ศูนย์หกตัวจนถึงเก้า อ่าเก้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 านะครับหกตัวเหมือนกันนะครับยังไงก็ต้องอยู่ในอันนี้แน่นอนนะครับถือว่าเป็นหนึ่งชุดนะครับถ้าสุ่มในนี้แค่นั้นแล้วและพิมพ์ซ้ำไปเป็นเป็นร้อยชุดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะมีเลขซ้ำกันอยู่ ร้อยชุดนั่นเองนะครับ แต่เมื่อไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดเราสุ่มครบ ทั้งทั้งร้อย ทั้งร้อยล้านใบเนี่ย ไม่มีโอกาสที่จะจับคู่ได้เลย <laughs> นะครับอันนี้ก็เอามาคุยให้ฟังนะครับ ว่าเรามีวิธีการที่จะ ปรับแก้ได้ถ้าเกิดว่า ตั้งใจที่จะหาทางปรับแก้กันจริงๆนะครับแต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่ากองสลากเขาก็ ยังมีความรู้สึกว่า ต้องการที่จะหาเงิน อะไรละหาหาหาเงินให้เยอะๆเพื่อเอาส่งเข้าคลังหรือว่าต้องการเป็นผู้ส่งเงินเข้ากระทรวงการคลังมากสุดเหมือนเดิมก็ได้นะครับ แต่ความจริงแล้วถ้าเกิดคนไม่เล่นเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับกองสลาก <laughs> นะครับวันนี้มาคุยเรื่อง ข่าวเกี่ยวกับการลงทะเบียนเพิ่ม หนึ่งแสน คนแล้วก็ คุยเกี่ยวกับเรื่องการพิมพ์นะครับถ้าเกิดว่าพิมพ์ยังไงถึงจะให้รวมชุดไม่ได้ นะครับ ก็พูดไว้วันหลังจะพูดให้จะคุยให้ละเอียดละเอียดมากขึ้นว่าสุ่มยังไงนะครับเขียนเป็นสูตรให้ดูนะครับ เป็นสูตรเลขสุ่มธรรมดานะครับ โอเควันนี้เดี๋ยวเรารอฟัง ผลการออกสลากนะครับฟังข่าวเกี่ยวกับการลง ลงทะเบียนเพิ่มอีกหนึ่งแสนคนด้วยว่าจะมีข่าวมาจากกองสลากหรือเปล่านะครับ เราทุกคนหลายๆคนก็กำลังรอที่จะมีโอกาสในการซื้อลอตเตอรี่เพื่อนำไปขายในราคาต้นทุนนะครับทุกๆคนที่ที่สนใจเรื่องนี้ก็คิดว่าน่าจะสนใจในการขายลอตเตอรี่ในราคาในราคาที่กำหนดก็คือ ใบละแปดสิบบาทนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ขอให้มีข่าวดีจากกองสลากสำหรับหลายๆคนที่กำลังรอข่าว เรื่องการลงทะเบียนเพิ่ม หนึ่งแสน คน นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเลขที่ออก หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่ หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่